และที่โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล อำเภอเมืองปัตตานี นายสุริยาหมัดทิ้ง ศึกษาธิการจังหวัดปัตตานีค่ะ เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสี DC Games ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคณะกรรมการสถานศึกษาครูผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ก็ร่วมอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม โดยกิจกรรมนะคะ เริ่มด้วยขบวนพาเหรดสวยงามจาก ห้า คณะสีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า สีแสด สีแดง สีชมพู และก็สีม่วงค่ะ แข่งขันกีฬากัน เก้า ประเภท ทั้งฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ รวมถึงเทเบิลเทนนิสนะคะ กีฬาเปตอง แบดมินตัน และกีฬาพื้นบ้าน และอีสปอร์ต พร้อมกับการประกวดขบวนแห่ การประกวดเชียร์ลีดเดอร์ และกองเชียร์ ก็สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีให้แก่นักเรียนทุกคนค่ะ ทางด้านนางสาวนูรฮาฟีซา อุเซง ประธานชมรม To Be Number One ก็ได้กล่าวนะคะว่าการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมนักเรียนนะคะ ทางด้านกีฬาและนันทนาการ พร้อมกับรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ความสามัคคีและภูมิคุ้มกันต่อภัยสังคมค่ะ